อ่ะ ทำอะไรเนี่ย ฮะ
ผัดผักอ่า
ผัดอะไร
อ่าอะไรนะ
เขาเรียกอะไรนะจ๊ะ
เห็ดหอมกับกระเทียมเจียวผัดให้มันหอม จะได้เอาผักลงทำจับฉ่ายค่ะ
ต้มจับฉ่ายเตรียมปุ่นอ่ะ อันนั้นต้มหัวไชเท้าแล้วพี่น้อง
กับกระดูกหมู
กับกระดูกหมูใส่น้ำกันแล้วเดือดปุ๊บๆแล้ว อันนี้ผัดเห็ดหอม
ได้ละเอาผักลงก่อนนะ
แล้วก็ผัดผัดผักความว่ะ
ใช่จะได้หอม
ผัดผักให้มันให้มันอ่อนหรือให้มันหยัง
ก็ให้มันหอม
ให้มันหอม ท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องคอยสนับสนุน
ใช้ตะหลิวไม่ได้ <laughs> ใช้ตะหลิวแล้วต้องใช้นี่แหละ
นี่แหละก็ค่อยผัดไป
ไม่ต้องใส่เลย
จะเห็นคลิปใหม่ๆเด้อครับอยู่ดีมีแรงสุขทุกคน
หอมแล้ว
ท่านใดเข้ามาชม เข้ามาเม่นเข้ามาแชร์ได้เด้อครับพี่น้อง
เป็นเออ
มาติชมรายการนะว่าเป็นแนวใด เฮ็ดเป็นจังใดมาจังใด มาติชมได้เลยครับ
มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
เข้ามาเป็นกำลังใจช่องน้อยๆ เข้าไปกด YouTube ให้หน่อยนะครับช่องอีสานพลัดถิ่น ไปกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
กระหล่ำ
แล้วก็แม่สมอีสานบ้านเฮาด้วยครับช่อง YouTube ทางนี้ก็ ซีอิ๊ว ไม่ใส่พ่อเยซูใช่ไหมพ่อเยซูไม่ใส่
พ่อใหญ่ชูไม่ใส่ค่ะอร่อยแล้วไม่ต้องพ่อใหญ่ชู โอ้ยน้องชายน้องชายเรามาชมให้ทุกคลิปเลยน่ารักที่สุดน้องเรา พ่อเอาผ้าให้แม่จับหมูกระทะหน่อยพ่อ
แบบหนึ่งนะพี่น้อง เอาผ่าก่อนคนใส่ใส่อีกแล้วจะใส่กับใส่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 อยู่หันละ เงินสมองหลาย
คนใช้ เขาเรียกว่าคนใช้
มีแต่ใส่กับใส่มีแต่ใส่กับใส่ อ่ะ เอามาเบิ่งทางนี่ ใส่เอาใส่เอา เงินหลายพี่น้องอยู่ดีมีแห้งด้วยครับ
ใครเข้ามาชมนะคะพ่อ น้องชายเข้ามาให้กำลังใจทุกคลิป ทุกไลฟ์สด
ไปแล้วครับอยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคนสวัสดีครับในช่องวิดีโอ ของเราไลฟ์สดอยู่ต่อครับ ต้องผัดก่อน
ผักยังไม่หมดค่ะเติมเรื่อยๆ
ผัดให้มันยุบบ่
ใช่แล้วมันก็จะอร่อย
ที่อร่อยบ่
ใช่
ไปแล้วครับสวัสดีครับ ต้มจับฉ่ายพี่น้อง